ดีค่ะ มาแล้วจ้ะ อาหารจานโปรด มาแล้วจ้ะ ส้มตำปลาร้า ผักยอดนิยมค่ะ ผักยอดมะยม กินกับตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ ของแซ่บของโปรดเลย สดใส นี่แหละค่ะ จัดไป กระเทียมสองกลีบ พริกสอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หน่วย ผู้ใดกินเผ็ดกะ มักเผ็ดกะใส่เผ็ดเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งมาแล้ว เดี๋ยวฟังบักพริกเด่นเข้าตาเด้อ ไอ้ทองปานเอ้ยเจ้า จักโมงจักยามนี่แหละ ตำเที่ยงเลยพี่น้อง แก้เผ็ดก็มีเด้อ แนวแก้เผ็ด บักกล้วย บักกล้วยสุก กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า แล้วแต่ไผมัก ถ้าเบิ่งหน้าตาตำบักหุ่งข่อยเด้อ นี่จ้ะ บีบบักนาวจ้ะ บีบถิ่มลงไปโลด ถิ่มลงไปเลย ส้มซะแล้วเนาะ <laughs> มะเขือเทศ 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 ใส่เยอะๆ จักหน่อยก่อน มันจะสีนัวๆ น้ำปลาร้า หอมบ่ หอมบ่ ส้มตำ เทบึ้มโลด เทื่อเดียว หอมตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อ กินตำบักหุ่งบัดนี้ มันจักโมงแล้ว เขาเจ้าใกล้สิมาแล้วไป บูดก่อนบ่ เว้ย ครกเจ๊ดาคือดังแปงๆ เนาะ เจ๊ดาครกใหญ่นี่เป็นจั่งใดเนาะ มันครกเขาเจ้าแตกซะแล้วเนาะ นี่แหมพี่น้อง ตาแซ่บบ่ นี่นะ สีเข้มๆ เลย เข้มทั้งพริก เข้มทั้งปลาร้า ซิมเบิ่งกันนะบัดพี่น้อง ลองดูลองดูลองเบิงลองเบิง ซิมเบิง ใส่บักนาวอีกเด้อขอยเด้อ เอานายเห็นไหม
ฮะ
นายเห็นแปนที่ตำส้มตำไหม้
โอ ยใครจะเห็นคุณเขาหลับ ผมว่าจะเอาก็เลย
นะ
มาวันนี้เลยไม่อันนั้น
อือฮึอือฮึ
เผื่อหน่อยก็แล้วกันส้มตำ
กินด้วยไหมส้มตำ
กินด้วยอยู่เดี๋ยวมาอ่ะคุณพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เมื่อวานเอ้ยไหนๆจะมาแล้วไงก็เลยไม่อันนั้น
อือฮึ
เพิ่งมาถึงเผื่อหน่อยนะ
นี่แหละมากินกับพวกเขาสิกับแม่บ้านแม่หัวหน้าพวกนี้แหละมาเลย โอ้แซ่บๆนัวๆโอเคจ้าถึงเวลากินจ้า